การที่ท่านเจอปัญหาวิกฤตต่างๆ แสดงว่าพระเจ้าได้มอบของขวัญที่ล้ำค่าให้กับท่าน ท่านเจอในอายุที่ยังน้อย ดีกว่าที่ท่านจะเจอปัญหาแบบนี้ในวันที่อายุมากๆ ถามว่าการที่เราเจอปัญหาแบบนี้ มันสะท้อนอะไร มันได้ประโยชน์อะไร การที่ผมเจอณวันนั้นเมื่อตอนอายุผมประมาณสักสี่สิบกว่า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ปี มันเป็นช่วงที่ผมกำลังรุ่งมากนะครับ รายได้มหาศาลผมต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ เสร็จแล้วผมก็โดนตัดชุบ ดีครับ ก็ต้องขอบคุณที่พระเจ้าท่านได้ตัดผม ก่อนที่ผมจะโตมากกว่านั้น ทำให้ผมได้กลับมาทบทวน ได้กลับมาอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของชีวิต ได้พัฒนารากเหง้า ได้พัฒนาต้นแบบที่ถูกต้องให้กับตัวผมเอง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำแนวคิดวิธีการพัฒนาตัวเองมาบอกเล่าท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปต่างๆได้วิเคราะห์อาชีพการเลี้ยงวัวได้วิเคราะห์อาชีพที่ควรที่จะน่าลงทุนในอนาคต ได้แนะนำวิธีการทำธุรกิจว่าทำอย่างไรเราถึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้บอกเล่าแนวคิดต่างๆออกไปนะครับมีท่านผู้ชมได้ให้ความสนใจเข้ามารับชมรับฟังเป็นจำนวนมาก แสดงว่าท่านผู้ชมทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะตื่นตัว และอยากที่จะพัฒนาตัวเอง และสิ่งหนึ่ง ที่มันสะท้อนให้เห็นก็คือความ ยากลำบาก การใช้ชีวิต การหาเงินวันนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะหาเงินยาก ผมเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆครอบครัวณวันนี้น่าจะประสบกับปัญหาการขาดสภาพคล่องไม่เป็นไรครับผมให้กำลังใจสำหรับทุกคนนะครับ อยากให้ท่านเข้ามารับชมคลิปที่ผมได้ถ่ายทอดเรื่องราว ผมจะแนะนำวิธีการและผมจะให้ความรู้ออกไปเป็นระยะระยะ ท่านค่อยๆเอาไปปฏิบัติและไปพัฒนาต่อยอดเอานะครับ สิ่งที่ผมได้นำมาบอกเล่ามันเป็นประสบการณ์ ที่ผมได้สะสมมาในชีวิตผม ผ่านการเป็นลูกชาวไร่ชาวนาผ่านการเป็นข้าราชการผ่านการเป็นนักธุรกิจ วันนี้ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับที่กำลังฟังผมอยู่ ผมเชื่อว่าทุกคนโดยส่วนใหญ่มีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถที่จะดูช่อง YouTube ได้ วันนี้ท่านผู้ชม โดยส่วนใหญ่ เล่นสื่อโซเชียลมีเดียผ่านโทรศัพท์มือถือทั้งนั้น ผมอยากให้ท่านผู้ชม ค่อยๆคิด ค่อยๆมองพิจารณาสิ่งที่ผมจะพูด วันนี้เรื่องราวที่เราได้รับชมรับฟังส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาภายในครอบครัวการตบตีแย่งชิงจี้ปล้น ปัญหาเรื่องชู้สาว ปัญหาเรื่องยาเสพติด ปัญหาเรื่องการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นชิงอำนาจ การทุจริตคอร์รัปชัน ผมถามท่านผู้ชมครับเรื่องราวพวกนี้มันสร้างประโยชน์อะไรให้กับชีวิตเรา ทุกวันนี้ผมแทบจะไม่ดูเรื่องราวพวกนี้เลยครับเพราะไม่มีประโยชน์ ยิ่งถ่ายทอดออกมาเท่าไหร่ มันยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่มันหมักหมมอยู่ในสังคมไทย และยิ่งถ่ายทอดออกมาในสื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีวี วิทยุอินเทอร์เน็ต YouTube ต่างๆสื่อโซเชียลต่างๆมันกลับยิ่งทำให้ประชาชนเสียโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองเพราะแต่ละวันผมเชื่อว่าประชาชนหลายๆล้านคน เอาเวลาไปจ้องมองไปเปิดดู ว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างไร เรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการค้ายาเสพติดชู้สาวฆาตกรรม ชิงอำนาจ ทุจริตคอร์รัปชัน มันเป็นเรื่องชั่วร้ายทั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องที่จะสร้างให้ประชาชน ได้คุณค่าอะไรจากการเข้าไปรับชมรับฟัง ไม่ได้สร้างให้ประชาชน มีรายได้ที่ดีขึ้น ไม่ได้สร้างให้ประชาชนมีความรู้ ที่จะมาพัฒนาต่อยอดได้เลยแต่มันกลับเป็นการประจาน ให้รับรู้ว่าในสังคมไทย ความยุติธรรม ความดีงาม มันกลับ ยังไม่ปรากฏให้เห็นเป็นประจักษ์พยาน มันทำให้ ได้เห็นว่าจิตใจของคนเรา ยังไม่ได้ดีงามพอที่จะเป็นตัวอย่างให้กับสังคมได้เลย วันนี้ ผมอยากจะ มาเตือนสติท่านผู้ชม หันกลับมามองหันกลับมาฟัง รับชมเรื่องราวข่าวสาร ที่เกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ชมดีกว่า เพื่อที่ท่านจะได้เอาไปพัฒนาต่อยอด เวลาที่ครอบครัวเรายากลำบาก เราไม่มีเงินที่จะส่งลูกเรียน พ่อแม่เราเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีใครมาช่วยเราหรอกครับ ไม่ต้องไปดราม่ามากกับไอ้เรื่องราวที่ แย่ๆใน สื่อโซเชียลต่างๆ เพราะยิ่งเราไป เสียเวลามากไหนจะค่าอินเทอร์เน็ตไหนจะค่าเสียเวลาและที่สำคัญ มันเสียโอกาสของเราไปในแต่ละวินาทีที่เราไปรับชมรับฟัง และยิ่งเวลาที่มันหมดไปในแต่ละวัน ก็เท่ากับ เราต้องเดินตามคนอื่นที่เขาพัฒนาตัวเอง เพราะในแต่ละวันทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลายๆคนเรียนรู้พัฒนาต่อยอด เขาก็ประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า แต่ถ้าเราไปเสียเวลากับสิ่งที่มันไร้สาระ มันกลับยิ่งทำให้เรา เสียเวลาในการที่จะเปลี่ยนชีวิตเรานะครับ วันนี้ผมขอให้ท่านผู้ชมค่อยๆกลับมาใช้ชีวิต กลับมาพัฒนาตัวเอง น่าจะเกิดประโยชน์ต่อเราดีกว่าครับ มีท่านผู้ชมอยากจะให้ผมให้กำลังใจว่า มันเจอคนโกง มันเจอคนทำร้าย เจอวิกฤตกับชีวิต จะทำอย่างไรที่จะให้มีพลังมีแรงที่จะขับเคลื่อน วันนี้ ผมว่าปัญหาเรื่องของการถูกคดโกง ปัญหาชีวิต การหมดพลังที่จะต่อสู้ มันเจอในหลายๆคน แม้กระทั่งตัวผมเอง ก็เคยถูกเรื่องราวแบบนี้ ทำร้ายชีวิตผม จนกระทั่งผมต้องระหกระเหินกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิดเมืองนอน กลับมาใช้ชีวิตการเป็นชาวไร่ชาวนา ประสบการณ์ตรงของผม ผมจะบอกเล่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า เราจะทำยังไงให้เราลุกกลับขึ้นมาใหม่ การที่มีคนทำร้ายเรา มีคนกลั่นแกล้งเรา มีคนคดโกงเรา ผมบอกเลยครับว่า เรื่องราวพวกนี้มันคือสิ่งที่ไม่ดี แต่การที่คนอื่นมาทำกับเรา แสดงว่าตัวเราได้ทำสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกัน ไม่เช่นนั้น ผลกรรมนี้มันจะไม่ตกมาถึงเรา ผมเจอปัญหาชีวิตผม เพราะผมก็ทำผิดพลาดในชีวิต ผมได้ทำสิ่งที่ไม่ดี มันก็ทำให้ชีวิตผมได้รับกรรม ทุกท่านต้องยอมรับนะครับ ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าคนเราถ้าทำดี ไม่มีสิ่งชั่วร้ายที่ไหนจะมาทำร้ายเราได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดประตู เปิดสมอง เปิดช่องให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาในชีวิตเรา มันจะทำให้เรา มีช่องว่าง มีจุดอ่อน ที่จะทำให้ ใครก็ได้มาโจมตีเรา และผลสุดท้ายเราก็จะได้รับผลกรรมที่เราก่อขึ้น ผมอยากให้ท่านผู้ชม กลับไปสำรวจตัวเอง กลับไปถามตัวเอง ว่าเราได้ทำสิ่งชั่วร้ายอะไรบ้าง และก็ให้หยุดการกระทำนั้น วันนี้ผมกลับมาใช้ชีวิต จากการที่มาตัวเปล่าๆ ไม่เหลืออะไรเลย ผมลาออกจากราชการ ผมไม่หลงเหลือบริษัท ผมมาแค่ตัวและหัวใจเท่านั้นเอง แต่วันนี้มันกลับทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น ผมจะบอกว่าประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับ ทุกคนเกิดมาในชีวิตต้องเจอปัญหาชีวิต ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำหนดมาแล้ว ผมขอบคุณพระเจ้าที่ได้ให้ของขวัญชิ้นใหญ่กับผม ผมว่าดีแล้วครับ ที่ทำให้ผมได้เจอวิกฤตในช่วงที่ผมอายุยังไม่ได้มาก วันนี้ผมอายุ สี่สิบเก้า ปี ผมก็เริ่มที่จะพัฒนาและกลับมาทำในสิ่งที่มันน่าจะเกิดประโยชน์ต่อชีวิตผมในอนาคต แต่ถ้าผมกลับไปเจอสิ่งพวกนี้ในวันที่ผมอายุมากๆ หกสิบ เจ็ดสิบ ปี แล้วจะเอาแรงที่ไหนจะเอาพลังที่ไหนที่จะกลับมาลุกขึ้นต่อสู้ใหม่ ผมขอบคุณครับที่พระเจ้าได้มอบของขวัญชิ้นล้ำค่าให้ผมในวันที่ผมยังมีโอกาสที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ได้ ทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมฟัง ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมไงครับว่า ถ้าท่านผู้ชมเจอปัญหาให้คิดไปเลยครับว่าเราทำกรรมอะไรมา แล้วจงไปหยุดการกระทำกรรมนั้นซะ แล้วท่านอาจจะกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น การที่ท่านเจอปัญหาวิกฤตต่างๆ แสดงว่าพระเจ้าได้มอบของขวัญที่ล้ำค่าให้กับท่าน ท่านเจอในอายุที่ยังน้อย ดีกว่าที่ท่านจะเจอปัญหาแบบนี้ในวันที่อายุมากๆ ถามว่าการที่เราเจอปัญหาแบบนี้ มันสะท้อนอะไร มันได้ประโยชน์อะไร การที่ผมเจอณวันนั้นเมื่อตอนอายุผมประมาณสักสี่สิบกว่า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ปี มันเป็นช่วงที่ผมกำลังรุ่งมากนะครับ รายได้มหาศาล ผมต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ เสร็จแล้วผมก็โดนตัดชุบดีครับ ที่พระเจ้าได้เล็งเห็นว่าถ้าผมโตมากขึ้นกว่านี้ ผมอาจจะหลงผิด ผมอาจจะทำผิดที่มากกว่านี้ในวันที่ผมอายุมากขึ้น เพราะทรัพย์สินเงินทองที่มันได้มา ถ้าใช้ในทางที่ถูก มันก็จะเกิดประโยชน์ต่อตัวเองและสังคม แต่ทรัพย์สินเงินทองถ้าได้มาแล้วใช้ในทางที่ไม่ดี มันก็อาจจะเกิดก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินและสังคมได้ ก็ต้องขอบคุณที่พระเจ้าท่านได้ตัดผมก่อนที่ผมจะโตมากกว่านั้นทำให้ผมได้กลับมาทบทวน ได้กลับมาอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงของชีวิต ได้พัฒนารากเหง้า ได้พัฒนาต้นแบบที่ถูกต้องให้กับตัวผมเอง ทำไมผมถึงสื่อแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจ วันนี้ผมมาทำเกษตร เมื่อเช้าผมรดน้ำต้นกล้วย ต้นกล้วยผมมันจะมาเป็นรุ่นๆ หน่อไหนที่มันเจริญเติบโตก่อนหน้านี้ ผมก็ตัดต้นมันไปแล้ว วันนี้มันก็มีหน่อใหม่ที่เริ่มเติบโตขึ้นมาชุดหลังๆ พอผมเห็นที่มันเริ่มสูงขึ้นมา ผมก็ตัดต้นมันออก การที่เราตัดต้นมันเพื่อเราอยากให้มันกลับไปพัฒนาที่รากของมันให้แข็งแรง เพราะการที่เราปล่อยให้ใบเจริญเติบโต ยิ่งสูงเท่าไหร่ ยิ่งใบออกเยอะเท่าไหร่ ก็เท่ากับเราทำลายต้นไม้มากเท่านั้น ทำลายต้นกล้วย เพราะเขายังเล็กเกินไปที่จะเจริญเติบโต มันเหมือนกันครับกับชีวิตของพวกเรา ลองกลับไปถามตัวเองดูว่าวันนี้เราเจอปัญหาเราได้ประโยชน์ไหม มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นไหม ปัญหาที่เราเจอวันนี้ ผมเชื่อว่าเราจะไม่ยอมให้ปัญหานี้เกิดกับลูกๆเราแน่นอน เพราะเรามีประสบการณ์แล้ว ปัญหาไม่ได้ทำร้ายเรา วิกฤตที่ผ่านมาไม่ได้ทำร้ายเรา แต่มันกลับเป็นครู เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สอนเราให้เราแข็งแกร่งในวันข้างหน้า ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะลืมตาอ้าปาก แต่ปัญหาที่เราเจออยู่ มันคือบททดสอบที่จะพิสูจน์ท่านเองว่าท่านจะผ่านไปได้ไหม ท่านจงเอาปัญหาที่ผ่านมามาเป็นบทเรียน และก็ก้าวข้ามมันไปให้ได้ กลับตัวกลับใจ กลับเป็นคนที่จะสร้างประโยชน์ให้กับตนเองและสังคม ผมเชื่อว่าคนที่เคยทำผิด คนที่เคยเจอปัญหา และสามารถรู้ว่าเราผิดเรื่องอะไร และไม่ทำอีก ผมเชื่อว่าพระเจ้าและสังคมจะให้โอกาสท่าน วันนี้ช่องมานะศรีจันทร์ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังที่จะลุกขึ้นมาใหม่ ให้ท่านผ่านวิกฤต ผ่านปัญหาชีวิตไปให้ได้ ช่องมานะศรีจันทร์จะเป็นกำลังใจและคอยดูความสำเร็จของท่าน สาระดีๆจากช่องมานะศรีจันทร์หวังว่าท่านผู้ชมจะได้นำไปต่อยอดชีวิตท่าน และผมก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องมานะศรีจันทร์ด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องมานะศรีจันทร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ